ข้างบนจะมีช้างมีช้างอยู่ เทียนน่ะเป็นเทียนพรรษานะเป็น มีคนขี่ช้างหนึ่งคนคนข้างบนก็เป็นสี่โอเคแล้ว ต้องมีเก้าล่ะเอา ต้องมีเก้า ต้องมีเก้าล่ะ หง หงห้าหงหก หงเป็นหัวหง เราก็มีเก้าแล้วเราเอาห้าใส่ดีกว่าเนาะ ห้า อีกตัวเราจะใส่อะไรแบบนี้ กี่ตัวละหนึ่งสองสามสี่ห้า อีกตัวหนึ่ง วัดกันก่อน
จะมีศูนย์ไหมล่ะลุง
นี่แหละวัดกัน เมื่อกี้ ยาบ้าเป็นเม็ดกลมๆมาดันออกใช่ไหม งวดนี้เรา ก็เอามาเอาแบบโมเมเอาเหมือนกัน
อืม
สิบห้าค่ำเดือนแปด พระจันทร์เต็มดวงแล้วผมมองไปแบบนี้ดีกว่า
ดูพระจันทร์เต็มเดือนเพ็ญเดือนเพ็ญ
เดือนเพ็ญ
อาจัดเลยเดือนเพ็ญ
ต้องมีศูนย์เนาะเผื่อศูนย์มาอีกรอบ
อืม อ่าเดือนเพ็ญ
เอาแปลง่ายๆนะเอาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่า เราจะไปไหน แต่เบื้องต้นผมให้ เพราะว่ายังไงผมก็ พยายามจะไม่เขียนหวยแต่ว่า ผมคิดอะไรผมก็เขียนเลยแบบนี้ดีกว่า
เพราะว่า ลุงก็ยังขายลอตเตอรี่อยู่
นะเอา อ่า ผมดูตามรูปนะคนแปดคนยังไงต้องแปดต้องมานะ ล่างอ่ะ จะเป็นแปดสี่หรือแปดเจ็ดแค่นั้นเพราะว่าโทรศัพท์คือสี่ การจับคือเจ็ด
ครับ
นี่ผม
เอาล่างไปก่อน
ครับ เอาล่างไปก่อนตัวเดียว
บนสังเกตเอา
บนสังเกตเอา สมัยจะอยู่ในอาจารย์แม่นะ บนน่าจะอยู่ในอาจารย์แม่อยู่ ถ้าหลุดจากนั้นค่อยเรียกเทวดาค่อยว่ากันเนาะ เนาะ ก็ไม่รู้จะออกอะไรหรอก ขอขอบคุณที่มาสตรีรอแค่วันสองวันก็ใจจะขาดแสดงชอบผมโม้นั่น ถูกไม่ถูกก็ฟังแต่ผมโม้ใช่ไหม หนูถูก หนูถูกเจ็ดสองห้า แล้วก็ลองตามอีกสักครั้งเนาะเดี๋ยวเราเราเก็บ ไว้แบบ ไว้ในใจก่อนเนาะ
ไว้ในใจก่อนตัวนี้
ไว้ในใจก่อนถามว่าจะซื้อเจ็ดสองห้าเหมือนเลขสองปีที่แล้วที่ผมละเมอดีไหม ก็ลองดูนะสลับตัวมั่ง เอาแบบนั้นละสลับตัวเลขมั่งเนอะบอกใบเป็นนิดๆก่อน ถึงอาจารย์แม่จะแปลไม่ได้แต่ก็น่าจะ ว่าอาจจะมีอยู่เนาะ
ครับ
อาจจะมีสองตัวอยู่
มี
มีสองตัวละหลักร้อยแล้วสลับกันเอาเนาะแค่นั้นเองเนาะ
ใช่
บางครั้งอาจจะถูกสามตัวอยู่ในนี้ละหมูไปก่อนนะนะ ออกเลขฝันบ้านเลขที่ลุงเบอร์โทรลุง เช่นเดิมอ๋อก็ ก็ มันมันก็ผมว่าอยู่ใกล้ตัวเนาะก็มาออกพศเกิดก็ ท้ายเบอร์โทรของพันแม่บ้านก็หนึ่งหกก็ อืมคือมันไม่ถูกอ่ะเราบอกหนึ่งเก้าอันนี้เขาจะออกเป็นเลขเจ็ดมากกว่าเลขห้า เลยเราต้องใส่เลขเจ็ดแปดเจ็ดกับ
อืม
แปดเจ็ดกับแปดสี่เนาะแต่มันแต่ผมไปเขียนเป็นแปดหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันอีกนะ ปัญหามันก็อยู่ตรงนี้
อือฮึ
เหมือนเหมือนกันหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกมันตัวเดียวกันปัญหามันคืออยู่ตรงนี้
ครับ
โอ้ กินข้าวหรือยังยังจ้า บอกชอบเก้าแปดหนึ่งเอาจัดไปเลย แล้วแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นเลขล่างอ่ะ แต่มันก็เป็นไปได้หมดเนอะอย่าไปเชื่อผมผมชอบคุยอยู่แล้ว หกร้อยห้าร้อยโอ้ มันมีบางสิ่งบางอย่างเนอะ ทำไมผมต้องเขียนศูนย์นะ หกร้อยห้าร้อยน่าคิดอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะผมว่าน่าจะเป็นเลขล่างอีก นะครับลองดูก่อนนะผมจะเขียนแบบธรรมชาติ วันนี้ผมยังไม่ได้เซตตำราอะไรนะผมเขียนไปตามรูปเลย ก็ดูนิดๆหน่อยๆเออเราพลาดตรงไหนเราพลาดเพราะอะไร พลาดหลายอย่างอยู่ก็เออมันบางบางประเด็นมันถูกแล้ว แล้วพอดี เอฟ ซี ทวงเรามามาคอมเมนต์วันสุดท้ายว่าหนึ่งเก้าจะต้องมา มันกลายเป็นหนึ่งหก เออน่าคิดหกกับเก้า ถ้าเป็นคนอื่นเขาเชียร์แล้วเนี่ยผมว่าเลขตัวเดียวกันยังไงก็ถูกเราไม่เชียร์เพราะเราไม่ถูก เราให้หนึ่งเก้ามันออกหนึ่งหกไม่ว่ากันเนอะ แปดหนึ่งได้ อ๋อเทียนเป็นหนึ่งจากก็อยู่ประมาณนั้นล่ะ เทียนก็เป็นหนึ่งอ่ะไม่หนึ่งก็เจ็ดนะ เดือนแปดด้วย สิบห้าค่ำอยู่ครบไหมครบเซตนะเอาครบเซตถ้าเอียงก็เป็นเลขเจ็ด ทุกอย่างก็มีที่มาละถ้าไม่งั้นก็ไม่เขียนหรอก แต่บางครั้งก็เลข เลขละเมอผมสองปีที่แล้วก็เอาไว้มั่งสลับตัวมั่งนะ ทั้งวันนี้ละเมอก็เป็นบุญนะฟ้าเปิดเลยฟ้าเปิด นะครับ มีสามเหลี่ยมหรือยังนานคือจังถามจังสั่นเนาะปัญญามเลยนะ คน ถือโทรศัพท์มือจับ มือจับ หนึ่งกับเจ็ดคือตัวเดียวกัน ห้านี้ก็หงเนาะหงเนาะเก้าคือช้างศูนย์นี่คือโมเมโมเม
อืม
เอา
พระจันทร์เดือนเพ็ญ
เดือนแปด
อืม
สิบห้าค่ำแปดสองหนคนหลายใจหรือเปล่า ใจเดียวพอ แปดสองหนเนาะ
ครับ
มาเบิ้ลหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับบางคนยังไม่ได้ดูคำแปลแล้วนี่ ศูนย์เป็นเลขขยันเจ็ดงวดแล้วนะจ๊ะ ก็ตามปกติเขาต้องมาเต็มสิบอะ <laughs> ต้องเต็มสิบถึงจะจากนอกจากไปหลุดเป็นตัวหัวนะ เก้าเจ็ดสามเออนะเอาลองดูลองดู ก็มีเป้าอยู่ละก็วางมาก่อนแล้วเราจะไป เอาอะไรมากันแล้วช่วยอะไรแบบสักหน่อยแบบนี้ หลายอย่างอยู่ ฟียู สิบเก้ายี่ ปีนี้แปดสองหน แปดสองหนคนต้องถูกหวยเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนี่สองหลักแสนแล้วก็จับดูกลุ่มท่านี้โอแสดงว่ามีศูนย์เนี่ยมันก็ใกล้เคียงแต่นี้มาดูจุดนี้ สองหลักแสนเห็นไหม นี่นี่มันมันจะเป็นส่วนมากจะบ่งบอกอะจับเลขง่ายๆคือจับแบบนี้เลย สองหลักแสนปั๊บแล้วก็จับดูเอ๊ะมันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าเราก็นั่งคิด มันมีกี่จุดแล้วก็จับนี่ประมาณสามจุดเห็นไหม ของปีอะไรนี่ ของปีหกสี่หกสามเห็นไหมทีนี้งวดนี้เป็นเก้าหลักแสนแล้วก็พยายามจับดูเอาใกล้ๆที่สุดอะ มันก็จะมีเริ่ม ส่วนมากมันก็อยู่ใกล้มันไม่ค่อยหนีเท่าไหร่นะ บิดนิดหน่อยก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นละเดี๋ยวนะ เก้าหลักแสนเนาะ หลักการง่ายๆนะส่วนมากมันจะโดนนะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บเดียว พอมันเยอะนะเก้าหลักแสนสองปีมาเนี่ยออกโอ้โหตัวเลขมันจะเยอะหรือเปล่า มีโอกาสที่เก้าจะมาอีกด้วย เอาแบบนี้ไปลองไล่ดูมันเยอะเหมือนกันเดี๋ยวผมยังจับ มันมีเก้าตรงนี้แล้วก็จับได้บริเวณนี้เห็นไหมเห็นได้ แล้วก็ในหลักเก้าหลักแสนอีก นี่เก้าหลักแสนเราจับบริเวณนี้ได้เหมือนกันเห็นไหมนี่ใครที่ชอบแปดหนึ่งก็ มีหมดนี่อยู่ตรงนี้ <laughs> ลุงชอบใช้วิธีแปลกๆเอาอันนี้คือหลักการมัน มันเป็นเบสิกในการหาหวยเหมือนกันนะ ไม่ใช่แปลกนะผมจะจำของผมมา เทคนิคอะผมจะบอกเทคนิคไปทีละนิดทีละหน่อย ส่วนมากจะแม่นอยู่นะถ้าใครไปสุ่มแล้วบวกกับ เราเค้นหาหรือ ฝันด้วยอะไรจับแบบนี้จะแม่นแม่นด้วย นี่หลักการง่ายๆผมแนะอยู่ประมาณนี้